สวัสดีครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามา ร่วมสัมมนากับพวกเราณวันนี้นะครับ ผมชื่อปนดนะครับ ก็เรียกว่าสั่งก็ได้นะครับ ชื่อเล่นมาจากภาษาญี่ปุ่น แปลว่า สาม นะครับ วันนี้นะครับผมเป็นตัวแทนจากบริษัท UIH นะครับ จะมาแลกเปลี่ยนเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับการทำ เอ ไอ Transformation ซึ่งมีหัวใจก็คือเทคโนโลยี Cloud นะครับ วันนี้หลายท่านเนี่ยอาจจะรู้จักชื่อบริษัท UIH อยู่แล้ว หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จัก นะครับ บริษัท UIH เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทของกลุ่มเบญจจินดานะครับ ถ้าเป็นคนรุ่นผมนะครับ สี่สิบ up เนี่ย ก็จะรู้จักในนามของกลุ่ม UCOM นะครับ อ่าดังนั้นหลายท่านเนี่ยอาจจะยิ้มกันเพราะว่าคุ้นชื่อกันอยู่แล้วอ่ะกลุ่ม UCOM นะครับ แต่ recently เนี่ยกลุ่ม UCOM เนี่ยเราก็ rebrand เป็นกลุ่มบริษัทเบญจจินดา แต่ถือว่าเป็นเครือเดียวกันนะครับ และ UIH เนี่ย เราก็เป็นหนึ่งในบริษัทของกลุ่มเบญจจินดานะครับ UIH เนี่ยเดิมเราทำธุรกิจเกี่ยวกับด้าน Network นะครับ เราเองก็ transform พวกเราเองเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ transform ลูกค้า เรา transform จากการเป็น Network Provider เนี่ยสู่การเป็น Digital Solution Provider อย่างเต็มรูปแบบ นะครับ หนึ่งใน partner ที่สำคัญของเราเนี่ยก็คือ Microsoft นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ แล้วก็ solution ที่เรา provide เนี่ยก็จะมีทั้งในมุม เอ ไอ Data Cloud Workspace Cyber Security นะครับ จนถึง Intelligent Apps นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า วันนี้ผมมีความสุขมากที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนเทรนด์ที่สำคัญณวันนี้นะครับ topic วันนี้นะครับตามชื่อเลย เอ ไอ driven Cloud Ecosystem นะครับอ่ะเป้าหมายหลักวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง เอ ไอ Transformation ซึ่งจะเป็นการ leverage หัวใจของเทคโนโลยี Cloud เดี๋ยวเราจะมาทำยังไงอ่ะมาเชิญชมกันเลยนะครับ พูดถึงเรื่องเทรนด์ก่อน ซึ่งคำพูดเนี่ยผมใช้keyword คำว่า advancing to the era of เอ ไอ นะครับ เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่กำลังจะเกิด นะครับ ผมต้องกล้าบอกเลยว่าเราเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นจะพูดว่าเป็นเทรนด์ก็ก็คงไม่ถูกนัก เพราะว่า it's happening นะครับ ถ้าบางทีเราพูดถึงเทรนด์เนี่ยมันเหมือนว่าสิ่งที่กำลังจะเกิด แต่ว่าณตอนนี้มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ถามว่าทำไมทาง UIH เนี่ย ถึงกล้าที่จะมั่นใจพูดอย่างนั้นนะครับ คำว่าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่ใช่ worldwide เท่านั้น แต่ว่าเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย นะครับ คราวนี้ ถามว่าเราวัดได้อย่างไรว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ แล้วนะครับ หลักๆเนี่ยผมขอแชร์จาก personal experience นะครับ ซึ่งก็คือทีม experience เนี่ยแหละที่เราเนี่ยเข้าไปทำงานร่วมกับลูกค้าเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ หลักๆเนี่ยผมอยากที่จะ provide สี่ keyword ด้วยกันนะครับ อันแรกเนี่ยเราเรียกว่า adoption นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในห้องเนี่ยจะต้องเคยใช้ ChatGPT นะครับ แต่ว่า ChatGPT เนี่ยมันจะเป็นการใช้ เอ ไอ application เนี่ยในมุมของ consumer นะครับ ผม bet เลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในห้องเนี่ยต้องเคยใช้ ChatGPT แต่ผมว่าอาจจะมาเริ่มมีบางส่วนนะครับ เริ่มใช้ เอ ไอ solution สำหรับองค์กรแล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่า adoption นะครับ ซึ่งจริงๆผมผมไม่อยากใช้คำว่าบางส่วน ผมพูดว่าหลายบริษัทเลย เริ่มมีการ adopt ใช้ เอ ไอ solution เนี่ยในองค์กรเรียบร้อยแล้วนะครับ keyword ที่สองเนี่ยเราเรียกว่า application นะครับ application เนี่ยคือการประยุกต์ดัดแปลงการใช้ เอ ไอ เนี่ยใน value chain ที่หลากหลายนะครับ Sales เอง Marketing เองนะครับ Contact Center ทีม Finance Accounting นะครับ เราเริ่มเห็นมีการใช้งานเนี่ยได้อย่างหลากหลายในองค์กรชั้นนำต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ ทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดย่อม รวมถึงรัฐบาลด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากนะครับ อันที่ สาม ไม่ได้มีการทำแค่แอปพลิเคชันอย่างเดียว แต่มีการเอาแอปพลิเคชันเนี่ยไป solve problem ต่างๆนะครับ problem ต่างๆ มีมากมาย เช่นทรัพยากรคนเนี่ยไม่พออ่ะเราใช้ เอ ไอ ทำ automation หรือว่าการทำ new function extended function เนี่ยทำได้ไม่เร็วพอ เราใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาทำ augmentation นะครับ extended skill ของพนักงานเนี่ยให้ก้าวสู่ area ใหม่ ๆ ได้นะครับ มีหลากหลายมากที่ เอ ไอ เนี่ยเข้าเป็น part ของ solution ในการ tackle problem ต่างๆนะครับ อันที่ สี่ น่าสนใจมาก มีการใช้ เอ ไอ solution เนี่ยในการ recreate business application ใหม่ๆ business model ใหม่ๆนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ดังนั้น สี่ keyword เนี่ยคือสิ่งที่สะท้อนได้อย่างดียิ่งว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าทำไม UIH เนี่ยเราถึงมั่นใจแบบนั้นนะครับ UIH เองเนี่ยเราเปิดมา สามสิบ ปีนะครับ ถ้ารวมกับกลุ่มเบญจจินดานะครับที่เป็น holding company ของเราเนี่ยเราเปิดมาแล้ว หกสิบ ปีนะครับ ทีมที่ทำ Digital Solution เนี่ยเราทำมา สาม ปีนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเกริ่นข้อมูลส่วนตัวของบริษัทมาเล่านะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้มันจะ relate กับ เอ ไอ ด้วยเหมือนกันนะครับ กลุ่มบริษัทแม่ของเราเนี่ยเบญจจินดาเนี่ยเปิดธุรกิจมา หกสิบ ปีนะครับ Currently เนี่ย active customer เนี่ยอยู่ที่ สามพัน องค์กรนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเทียบกับทีมดิจิทัลเราเนี่ยที่เราเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เราเปิดมา สาม ปีเนี่ย จำนวน current active customer เนี่ยพุ่งขึ้นเร็วมากจาก zero เนี่ยถึง สี่ร้อย กว่าบริษัทนะครับ ดังนั้นมันสะท้อนว่าอะไรนะครับ มันสะท้อนว่าการ adopt ใช้ Digital Technology เนี่ยเป็นไปด้วยความเร็วที่สูงมากนะครับ แม้ว่าทีมเราเพิ่งก่อตั้งเนี่ยแต่การ adopt ใช้นะครับ การเปิดรับเทคโนโลยีและโซลูชันใหม่ๆ ขององค์กรไทยเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ แต่อย่างไรก็ดีทีมงานของ UIH แม้ว่าเราเพิ่งตั้งมา สาม ปี ไม่ไม่ใช่ทีมงานใหม่นะครับ ก็จะเป็นทีมงานเนี่ยที่คร่ำหวอดในวงการมาแล้ว ยี่สิบ กว่าปีนะครับ หลายท่านอาจจะได้ไปเจอที่ที่บูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางทีม UIH Digital เนี่ยเราเนี่ยเซิร์ฟมากกว่า สี่ร้อย organizations นะครับ ซึ่งถ้าเรารวมจำนวน user ทั้งหมดที่เราเซิร์ฟเนี่ยมากถึง เจ็ดหมื่น กว่า user นะครับ ซึ่งถ้านับตามจำนวนประชากรไทยเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรากะที่ว่าเราทำงานนิดนึงอาจจะเพิ่มมากถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประชากรไทยก็ได้ หรืออนาคตเราอาจจะเพิ่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ vision ของเราในอนาคต เพราะเรามองว่าเราเนี่ยเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ย เอ ไอ ก็จะเป็น the new normal เป็น center ของ productivity center ของ business ของทุกๆคนนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย UIH เราก็จัดงานจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกท่านที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามา join community ของ UIH ได้เสมอนะครับ ก็จะมีการอัปเดตเรื่องความรู้เนี่ยเกี่ยวกับทั้งในมุมพวก cutting edge technology เอ ไอ data นะครับ cyber security modernize apps ต่างๆนะครับอ่าคราวนี้อ่าอันนี้เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจ ผมขอเล่าเกี่ยวกับ experience ที่เราเนี่ยร่วมงานกับบริษัทชั้นนำของไทยนะครับ อันนี้เป็น framework ที่ทางทีม UIH เนี่ยอยากที่จะ simplify ง่ายๆว่าเฮ้ยสมมติโจทย์มาง่ายๆเนี่ยองค์กรผมองค์กรของดิฉันเนี่ยอยากเข้าไปเป็นองค์กรแห่ง เอ ไอ driven organization จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยมันมี สาม component data cloud แล้วก็ เอ ไอ ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยสนใจ เอ ไอ เป็นอย่างยิ่งเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว อยากที่จะจ้ำไปสู่ เอ ไอ เลยนะครับ อันนั้นถือว่าเป็น vision ที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทาง UIH เราก็อยากที่จะแชร์ว่าถ้า day one เนี่ยเราจำเข้าไป เอ ไอ เลยเนี่ยในการทำพวก enterprise เอ ไอ เนี่ยมันอาจจะไม่แตกต่างจากการที่เราเนี่ยใช้พวก consumer เอ ไอ เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะทรงประสิทธิภาพที่สุด ถ้าเรามีสิ่งนี้ที่เรียกว่า context นะครับหรือว่าบริบทนะครับ เอ ไอ application จะใช้ได้ดีที่สุด ถ้า เอ ไอ เหล่านั้นสามารถดึงข้อมูลที่เป็นบริบทของบริษัทต่างๆด้วย เพราะว่าทุกท่านที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะมาจาก industry ที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นบริบทที่ เอ ไอ จะเข้ามาแนะนำได้เนี่ยแน่นอนมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นสิ่งที่เป็น advisory ของ UIH เนี่ยเราอยากที่จะแนะนำลูกค้าว่าก่อนที่จะ jump ไปสู่ เอ ไอ เนี่ยเราต้อง collect data จาก on premise เนี่ยขึ้นสู่ cloud ก่อนนะครับถามว่าทำไมต้องขึ้นสู่ cloud นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดระบบ cloud เนี่ยมันจะถูกรวบรวมข้อมูลเข้าด้วยกัน และ provide cyber security ที่มีความปลอดภัยขั้นสูงสุด ผมยกตัวอย่างเช่นสมมติมีองค์กรของเราเนี่ยรวมข้อมูลฐานเงินเดือน ข้อมูล sensitive data ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ถังภายในของบริษัท แต่เราไม่มีการทำ security เนี่ยเกิดสมมติเราไปแชทถามกับระบบ เอ ไอ ข้างในอย่างเงี้ยอ่ะเราสามารถรู้เงินเดือนพนักงานของแต่ละคนได้นะครับ รู้ที่อยู่ personal ของแต่ละคนได้อ่ะสิ่งเหล่านี้คงไม่ดีแน่นอน ดังนั้นเนี่ยทาง UIH encourage ว่าก่อนที่เราจะไป เอ ไอ เนี่ยพยายามที่จะจะรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบ cloud ที่มีความปลอดภัยอย่างสูงนะครับดังนั้น keyword ข้างล่างเนี่ยมันจะถูก underneath ด้วย security compliance privacy และที่สำคัญต้องเป็น เอ ไอ ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ทุกๆ prompt ทุกๆ keyword ที่เราเข้าไปเนี่ย เอ ไอ จะต้องมีการสกรีนก่อนว่าถ้าแนะนำไปแล้วเนี่ยมันมี context ที่มัน sensitive หรือเปล่านะครับ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็น framework ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับองค์กรไทยในการเข้าไปสู่การเป็น เอ ไอ driven company นะครับอ่ะคราวนี้ถามว่าอ่ะแล้วถ้าผมเป็นคนหนึ่งในองค์กรเนี่ยอยากเข้าไปสู่ journey นั้นเนี่ยเราทำยังไงได้บ้างนะครับ step แรกแน่นอนเวลาที่ UIH เรา work กับทางลูกค้าหลายท่านเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเรา happy แล้วก็ energetic energetic มากเนี่ยลูกค้าทุกท่านเนี่ยมี vision ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับมี energy มีความ passion ที่อยากจะผลักดันองค์กรเนี่ยไปอยู่ข้างหน้า แต่ในสิ่งหนึ่งที่ UIH เราเห็นพ้องต้องกันเลยเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยองค์กรไทยหลายองค์กรไทยเนี่ยมี vision นะครับที่ strong มาก ดังนั้น leaders ต่างๆ ที่อยู่ใน organization เนี่ยสามารถที่จะ envision เป้าหมายทางธุรกิจนะครับแล้วก็ define opportunity ต่างๆ ที่สามารถเกิดจากการทำ เอ ไอ transformation ได้นะครับสิ่งเหล่านี้จะมาจากตัวองค์กรเองนะครับแต่ถามว่าบทบาทของ UIH เนี่ยเราเข้าไปช่วยทำอะไรนะครับเราเข้าไปช่วยเสริมนะครับในการที่เข้าไปเป็น accelerator จนไปถึงการเป็น implementer ซึ่งบทบาทของเราเนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่เข้าไปช่วย advisory นะครับทำ strategy นะครับทำ design ทำ implement นะครับ จนไปถึงการทำ support หลังจากการ adopt ใช้เทคโนโลยีต่างๆ สิ่งเหล่านี้ต้องทำร่วมกันระหว่างองค์กรที่เป็นเจ้าของ vision และคนที่จะไปนำ vision เนี่ยแปลงไปสู่การเป็น action นะครับ และแน่นอน UIH เราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะครับ เราทำงานร่วมกับทั้งลูกค้า และในมุม Top Technology Provider เช่น Microsoft เป็นต้น แต่แน่นอนเราอยู่ในโลกของ Hybrid World นะครับ Microsoft เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทาง UIH เราก็สามารถที่จะ integrate ตัวเทคโนโลยีขององค์กรต่างๆเนี่ยเข้าไปสู่ทั้ง legacy technology และ integrated technology ต่างๆ ได้นะครับ ดังนั้นอันนี้คือโมเดลพื้นฐานที่องค์กรไทยต่างๆเนี่ยสามารถก้าวเข้าไปสู่การเป็น เอ ไอ driven company ได้นะครับอ่ะคราวนี้อ่ะแล้วในมุมของผู้นำองค์กรไทยต่างๆเนี่ยสามารถ define opportunity เนี่ยในมุมไหนได้บ้าง จริงๆ มีได้หลายมุมมองเลยตั้งแต่ในมุมมองพื้นฐานอ่ะเช่นใช้ เอ ไอ แล้วเนี่ยจะเข้ามาเสริมประโยชน์ในแต่ละ value chain ยังไงนะครับ เข้ามา solve pain point อย่างไรนะครับ recreate new business model ได้อย่างไรบ้างจะว่ามีหลากหลายมากเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ sample หนึ่งเท่านั้น ซึ่งตรงเนี้ยทาง UIH อยากจะ encourage ว่าสามารถ drive มาจากองค์กรต่างๆได้นะครับ คราวนี้หลังจากที่เรา define vision แล้วนะครับ take action ร่วมกัน สิ่งเหล่าหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเนี่ยทาง UIH เนี่ยอยากที่จะแชร์ว่าในยุคของ เอ ไอ แล้วเนี่ยทุกๆ apps เนี่ยควรที่จะเป็น intelligent apps อ่าเดี๋ยวเรามาเล่ากันว่า context เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับ หลายคนพอนึกถึง apps เนี่ยเราก็จะนึกติดปากกันนะมันก็จะเป็นพวกแอปที่อยู่ในมือถือแอปที่อยู่ในเดสก์ท็อปเช่น TikTok นะครับ Facebook Instagram สิ่งเหล่านี้ก็ก็เป็นแอปเหมือนกัน มีลูกค้าหลายท่านเนี่ยอาอาจจะเข้ามาพูดคุยกับพวกเราว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำ intelligent apps เนี่ยโหจะต้องแบบจ้าง dev มาทำ mobile apps มาเขียนโปรแกรมใหม่หรือเปล่า ถ้าในอดีตเนี่ยอาจจะใช่นะครับ และมันมีการลงทุนที่สูงมาก ดังนั้นในอดีตกาลเนี่ยคนที่จะทำ intelligent apps ได้เนี่ยจะต้องมีเม็ดเงินลงทุนที่สูงมากนะครับ แต่คราวนี้พอเราเข้าสู่ยุคของ เอ ไอ เนี่ย approach เหล่านั้นเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ เหล่านี้ทาง UIH เนี่ยอยากที่จะลองแชร์ framework ให้ดูนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการทำ intelligent apps เนี่ยเท่าที่เราลองทำกับลูกค้าดูเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีอยู่สามเลเวลด้วยกัน เลเวลที่ หนึ่ง ผมบอกข่าวดีได้เลยว่าเป็น quick win นะครับ quick win เนี่ยทางลูกค้าเนี่ยสามารถ get benefit ได้ภายในหน่วย weeks นะครับ ทางลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามา build intelligent apps โดย leverage ตัว pre-built apps เนี่ยที่เป็นจากฝั่งแพลตฟอร์มได้ โดยบทบาทของ UIH เนี่ยจะเข้าไปช่วย config นะครับ เพื่อให้ตัวแอปต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยตอบโจทย์ในเชิง business กับลูกค้าได้นะครับ พัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็น intelligent apps ที่ถูก customize ขึ้นนะครับ เทคโนโลยีมี support อยู่แล้วนะครับ basically อ่ะเราใช้ Copilot นะครับ advanced ขึ้นมาหน่อยก็จะมี Power Apps Power Automate นะครับ จนไปถึง far more advanced เนี่ยก็จะเป็น new develop application เลย อันนี้เราก็จะมีใช้พวก เอ ไอ Builder Tool แล้วนะครับ มีการใช้พวก Copilot Studio นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือจะเป็น journey ที่ลูกค้าต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามา adopt ได้ ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับ ต่อให้องค์กรของท่านเนี่ยไม่ได้มีเป็นแบบ budget มหาศาลเนี่ย เราสามารถเริ่มต้นเป็น quick win กันก่อนได้นะครับ เราค่อยไปสู่ long term ค่อยเข้าไปสู่ long term goal เนี่ยภายหลังได้นะครับ คราวนี้ benefit ที่ได้เนี่ยจากการทำ intelligent apps เนี่ยในมุมมองของ UIH เนี่ยเราอยากแชร์ไว้หลักๆเนี่ยสามมุมมองนะครับ อันแรกเลยที่เป็น quick win นะครับคือเรื่องของ productivity นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการทำ communication ทุกวันเนี่ยผมพูดแบบอย่างเปิดเผยเลยว่า มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของอีเมลที่ผม communicate ทั้งภายในภายนอก ผมใช้ Copilot ทำทั้งหมด ผมพูดอย่างไม่อายเลยนะครับ ผมพูดอย่างการเปิดรับเลย มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ communication เราใช้ Copilot ทำทั้งหมด หรือว่าถ้าท่านเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของ UIH นะครับ จะเห็นว่ามีภาษาอังกฤษกับภาษาไทยอยู่ Copywriting เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราใช้ Copilot เป็นตัว draft นะครับ ถามว่าทำไม Copilot เนี่ยถึง draft ได้อย่างดีนะครับ Copilot เนี่ยดึงข้อมูลจากตัว OneDrive Cloud ของผมอยู่แล้วนะครับ ว่าธุรกิจ UIH เนี่ยเรามี Product อะไร เอส เค ยู อะไร Target Customer เป็นกลุ่มไหนนะครับธีมการขายเป็นอย่างไร ดังนั้นในบริบทเหล่านี้ Copilot สามารถไป generate ตัว Copywriting เนี่ยได้อย่างดีงามมากนะครับ ผมประหยัดเงินจ้างเอเจนซี่ได้เยอะ แต่เราก็ยังทำงานกับเอเจนซี่อยู่นะครับ ผมผมเชื่อว่า เอ ไอ ไม่ได้มาแทนที่คนนะครับ แต่เข้ามาช่วย augmented นะครับ แล้วก็ช่วย automate การทำงานของคนให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้น productivity เนี่ยคือ quick win ก่อนนะครับ step ที่สองนะครับ advanced ขึ้นเนี่ยก็คือ เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาช่วยท่านเนี่ยในการทำ decision making อ่ะถ้า refer เมื่อกี้เราบอกว่าก่อนที่จะไป เอ ไอ เนี่ยต้องทำ data กับ cloud ก่อนนะครับ decision making ที่ดีจะเกิดขึ้นได้ถ้าระบบ เอ ไอ สามารถ pull ข้อมูลจากถัง cloud ต่างๆ ได้อ่ะอย่างเช่นว่า forecast นะครับหรือว่า target customer เราควรจะเข้าไป tackle industry ไหนนะครับ pricing strategy เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ถ้าเรามี data ที่ดี เอ ไอ จะให้ recommend ได้อย่างดีมากขึ้นนะครับ อันสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยเอา เอ ไอ เนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการทำ Digital Business นะครับ เช่นการใช้ เอ ไอ เป็น Business Touch Point ยกตัวอย่างเช่นการทำ เอ ไอ Call Center นะครับ หรือว่าทุกวันนี้ที่ท่านทำ อี เค วาย ซี นั่นก็เป็นการใช้ เอ ไอ แบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเข้าข่ายเป็น category ที่ สาม ก็คือเป็น เอ ไอ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำ Digital Business นะครับ ดังนั้นในสไลด์เนี่ยทุกท่านก็จะเห็นเจอนี่คร่าวๆว่า เอ ไอ เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยเสริมสร้างธุรกิจยังไงได้บ้าง ซึ่งแต่ละองค์กรอาจจะมี pace ที่ต่างกัน ดังนั้นสมมติว่าถ้าองค์กรไหนของท่านเนี่ยเพิ่งเริ่ม Quick Win ได้เลยครับ หน่วยสัปดาห์สามารถทำได้เลยนะครับอ่ะอันนี้ลง detail หน่อยอ่ะยกตัวอย่าง Quick Win to try นะครับ ผมเน้นเลยว่าอันนี้คุณ try ได้ tomorrow เลยนะครับ อาจจะเป็น prompt ง่ายๆนะครับ summarize meeting นะครับทำ communication กับลูกค้านะครับ หรือว่าทำ automation บางอย่างในองค์กรนะครับ หรือว่า revise content นะครับ แปลเอกสารต่างๆนะครับ อันนี้เป็น quick win ที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยลอง try ได้เลยนะครับ แต่ถ้า advanced ล่ะ advanced เนี่ยก็จะเป็นการที่เราเนี่ยใช้พวก Copilot Studio นะครับ ใช้พวก เอ ไอ model เนี่ยในการเข้ามา customize กับ new design ตัวแอปพลิเคชันใหม่ๆนะครับที่ตอบโจทย์กับ industry หรือองค์กรของท่านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการใช้ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเป็น เอ ไอ Contact Center นะครับอ่ะดังนั้นวันนี้ทาง UIH เนี่ยเรามั่นใจได้เลย เรากล้าที่จะบอกได้เลยว่ายุคของ เอ ไอ ยุคของ เอ ไอ เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ในช่วงท้ายเนี่ยเราก็ขอที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเข้าไปช่วยองค์กรชั้นนำต่างๆของไทยเนี่ยเข้าไปสู่การ transform เพื่อที่จะเป็น เอ ไอ driven company นะครับสำหรับ UIH เองเนี่ยนะครับเราก็ทำโซลูชันเนี่ยทั้ง เอ ไอ นะครับ Data Workspace Intelligent Apps นะครับจนไปถึง Cyber Security แต่ว่า underneath ในการทำโซลูชันเหล่านี้เรา back ด้วยการทำ Cloud นะครับ ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ และที่สำคัญเนี่ยทาง UIH เนี่ยเราก็มีทีม Certified Engineer นะครับ มีทีมที่เชี่ยวชาญในแต่ละ industry นะครับ แล้วก็มีทีมที่จะทำ Service และ Operate Platform ให้กับลูกค้าทุกท่านได้นะครับ ถามว่าทำไมจะต้อง UIH นะครับ แน่นอนเรามีความเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรม แต่อันที่สองซึ่งผมอยากจะเน้นหน่อยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย UIH เป็นหนึ่งในบริษัทที่เราเนี่ยสอบ cert ระดับ สาม ดาวของ Microsoft ได้เยอะมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเป็นแค่ Certificate อย่างเดียวที่ตอบโจทย์กับการทำงานร่วมกับองค์กรไทย แต่เพราะทีมงานเราเป็นคนไทยนะครับ พูดภาษาไทย และผมเชื่อว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในนี้เป็นคนไทย หลายท่านอาจจะไม่ comfortable ในการสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับ ทีมงานคนไทยเราสอบ cert ในระดับโลก แต่สามารถสื่อสารภาษาไทยกับทุกท่านได้นะครับ ทุกท่านมีเคสอะไรอยากได้consult อะไร ติดต่อทางทีม UIH ได้ ดังนั้นเราเชื่อว่า even ว่า point ที่สองเนี่ยดูจะเป็น very basic thing แต่ผมมองว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราเนี่ยจะช่วยให้องค์กรไทยเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับ อันที่ สาม อันนี้เป็นจุดแข็งของเราเหมือนกัน เนื่องจากที่ว่า UIH เนี่ยเราโตมาจากการเป็น network company ส่วนว่าลูกค้าท่านไหนที่ใช้ Azure เราอยากทำ Cloud Direct เพื่อให้ latency ต่ำที่สุด ทาง UIH เรามีบริการ Cloud Direct ให้ หรือว่าบางคนเรียกว่า Express Route นะครับ แล้วก็อันที่ สี่ เรามีความเชี่ยวชาญ Multi Platform นะครับในการ integrate ระบบ Microsoft เนี่ยเข้ากับแพลตฟอร์มต่างๆ ได้หลายแขนงนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญตั้งแต่การทำ strategy นะครับ advisory จนถึงการทำ implementation จริง ๆ ไม่ใช่แค่เป็นในมุมยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ว่าในการ hands on จริง ๆ การทำงานกันจริง ๆ กับลูกค้าเนี่ยเราทำได้นะครับ และอันสุดท้ายสำคัญมากนะครับ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด support นะครับ การออก billing การทำ reporting อ่ะ provide tax benefit นะอันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็การที่เราเนี่ยมี key account manager ที่จะคอยดูแลลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น sample นะครับ เป็นตัวอย่าง certificate ที่ที่เราเนี่ยสอบผ่านนะครับ เราก็จะมีทีมงานที่คอยให้บริการองค์กรชั้นนำของไทยเนี่ยอย่างครบวงจรนะครับ อันนี้ก็ recap อีกทีนะครับ UIH เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทลูกของกลุ่มเบญจจินดานะครับ ซึ่งกลุ่มเบญจจินดาเองนะเราก็จะทำธุรกิจค่อนข้างหลากหลายอ่ะ UIH เนี่ยก็เป็นเหมือนผู้นำของกลุ่ม Digital Business ของกลุ่มเบญจจินดานะครับ แต่ว่าในกลุ่มเบญจจินดาเนี่ยเรามีทำ System Integration ด้วยนะครับทำเป็น Distributor ด้วยนะครับทำ Content นะครับทำ Startup เราก็ทำ Joint Investment ด้วยนะครับ ดังนั้นทางองค์กรไหนอยากร่วมงานกับเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ในมุม Digital Solution เท่านั้น แต่ว่า extend ไปถึงพวก Business อื่นๆด้วยที่เราอยากที่จะร่วมงานด้วยกันนะครับอ่ะอย่างที่ mention ไปนะครับ Active Customer ปัจจุบันนะเรามีมากกว่า สามพัน องค์กร แต่ว่าองค์กรที่เน้นการทำ Digital Solution ที่ UIH Serve ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าองค์กรนะครับ เรามีความสามารถในการ integrate แพลตฟอร์ม แล้วก็ซอฟต์แวร์ ร่วมกับ global provider ต่างๆเนี่ยอีก ห้าสิบ กว่าแบรนด์นะครับ ดังนั้น no one leave behind แน่นอนนะครับ อ่ะอันนี้ก็อย่างที่ย้ำนะครับ วันนี้ก็คงไม่ได้เป็นกิจกรรมหลักวันเดียวที่เราทำเราจัดอย่างต่อเนื่องทุกๆ week นะครับทุกๆเดือน ท่านที่สนใจก็สามารถ subscribe นะครับเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ community เราได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์ contact center ของเรานะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่คูณเจ็ด contact center นะครับ แล้วก็ cover nationwide นะครับ อันนี้ก็ทุกท่านสามารถวางใจได้ในบริการของเรานะครับ สามารถ reach เราเนี่ยได้ทั้งโทรศัพท์นะครับ อีเมล รวมถึง Key Account Manager ที่ดูแลท่านด้วยนะครับ ยังไม่หมดนะครับ วันนี้ UIH เนี่ยเราก็มีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับต่อทุกท่านเนี่ยที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมฟังสัมมนากับเรานะครับ UIH Special Offering วันนี้ สมมติว่าลูกค้าท่านไหนสนใจซื้อ Copilot เนี่ยอย่างน้อย สิบ license กับเราเป็นต้นไปเนี่ยทันทีเลยส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนลดเนี่ยไม่ใช่ที่สุดนะครับ เรายังมีบริการ complimentary นะครับ assessment นะครับ การให้ consult ด้าน เอ ไอ transformation นะครับ รวมถึง benefit อื่นๆอีกมากมายนะครับ อันนี้หากท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถไปติดต่อบูธของ UIH ได้เลย อยู่ด้านนอกนะครับ ข้อสังเกตก็คือบูธที่มีเกมคีบนะครับ ทุกท่านเข้าไปเล่นเกมคีบได้นะครับ มีของรางวัลรออยู่เยอะนะครับ วันนี้กระผมปนดนะครับ เป็นตัวแทนจาก UIH ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมฟังนะครับ แล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภาคธุรกิจไทยในการขับเคลื่อนเข้าไปสู่การเป็น เอ ไอ Driven Organization ผมปนดขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ